สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับทั้งเก่าและใหม่วันนี้ก็พอกันในเช้า วันที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่ง
มื้อนี้วันที่18บ่พี่น้อง
อาทิตย์ที่18กรกฎาคม2564ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกนำเนาะครับเนาะ เอานะครับเริ่มต้นในเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดละโงกแดงจ้ะพี่น้อง
นะครับดอกงามนี่ครับ
จุ่มๆเลยจ้ะ
พี่น้อง จักจูมหนึ่งหนึ่ง
หาจูมจ้ะ จ้ะพี่น้องพวกเห็ดละโงกแดงอีกเลยจ้ะ3จูมกับบานหนึ่งจ้ะ เอานะจ้ะพี่น้องเอาเห็ดละโงกแดงแล้วก็มาเอาเห็ดละโงกสีส้มจ้ะ หลายหน่วยอยู่ได้พี่น้องอยู่นี่ หมู่เมื่อวานละจ้ะตัวโปกไหวนะ
จักจูมหนึ่งหนึ่ง
หลายจูมอยู่จ้ะพี่น้อง มันนี้เมียนมาผสมประกอบปานใดพี่น้อง นี่ มันค่าหักใหม่เนาะจ้ะ
พี่น้องบ้านเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเห็ดผึ่งเขาบานจ้ะพี่น้อง
เพิ่นเข้าดงเนาะครับ
แต่ว่าก็แข็งอยู่ได้จ้ะ งามอยู่
แก่แล้วบ่
แก่อยู่จ้ะ
เพชรเสือพอดีครับ แดงขาลายครับพี่น้องบ้าน ดอกงามเลยครับ
นะพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองจ้ะ จ้ะเห็ดผึ้งหอมอีกดอกนึง
แซ่บบ่เฮ็ดชนิดนี้น้องหนึ่ง
แซ่บพี่น้องแซ่บ เนาะจ้ะเห็ดละโงกขาวจ้ะ เป็นไข่อยู่3ไข่จ้า เอาละจ้ะเห็ดละโงกขาวจ้ะบัดนี้ จูมหนึ่งกับไข่หนึ่งจ้ะ
นะครับพี่น้องอีกไข่หนึ่งครับ ละโงกเลี้ยงในขาวหนึ่ง
ขาวจ้ะ
เห็ดยังหนึ่ง
เห็ดผึ้งดำจ้ะ
เอาไข่ละโงกแล้วมาเห็ดผึ้งดำนะครับ อ้าวเห็ดผึ้งขาลายบ่หนึ่ง
ผึ้งขาลายพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพุ่นอยู่พุ่นอีกสองดอกเดี๋ยว
ดูงามเลยครับพี่น้องดอกนี้ อีกสองดอกพี่น้องดอกแฝด งามบ่หนึ่ง
งามจ้า
อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง จูมงามเลยนะครับ อีกดอกหนึ่งครับเป็นเพชรเสือบ่น้องหนึ่ง
เพชรเสือจ้ะ
ขาลายก็แสบคือกันนะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องนี่ตัวนี้ดอก
ตัวนี้เพิ่นเปื่อยอยู่นี่ละจ้ะ
เคยเกิดตลอดได้ครับหม่องนี้ที่ผมมาหานี่คือเขาไม้อย่างเดียวครับ หม่องใดมันเคยเกิดมันจึงมีครับถ้ามีดอกเปื่อยแล้วก็เกิดนะครับ ดอกใหญ่ครับบาน ยังอีกสองดอกกันวันหนึ่ง
จ้ะ สองดอกจ้าขาลาย เนาะพี่น้องเฮ็ดผึ่งขาลายจ้ะ แกงแซ่บเด้อจ้ะต้องลองเด้อจ้ะนี่ คันสิบอกเองก็บอกบ่ถึงเนาะจ้ะต้องได้ลอง
หมูใหญ่เติบอยู่ได้นี่ครับ ยังอีกอยู่บ่
ยังอยู่จ้า จ้ะกำลังเป็นตาฮักค่ะพี่น้อง เอาจ้ะ อีกดอกนึงยังอีกดอกนึงพี่น้อง เอาจ้ะอีกดอกนึง เอาจ้ะ ขาลายอีกจ้ะ
ยังอีกยังอีก
เอานะจ้ะอีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง
กำลังจูงงามๆเลยนะครับเนาะ แกงกำลังแซ่บๆเลยครับจำนี่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เบิ่งขาเพิ่นจ้ะ
นี่ครับขาลายคือกันครับลักษณะ เห็ดเพิงยังหนึ่ง
เห็ดเพิงแต่จ้ะจุ้มๆเลยจ้ะ
เบิ่งท้องมันเป็นแนวใดโอ้ท้องแนวนี้ครับ เห็ดยังหนึ่ง
เห็ดเพิงดำจ้ะ
เอาหนึ่งนะครับเนาะ ไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เป็นไดครับ ลงเมื่อหลายกลุ่มแล้วครับ มาเข้าไม้สวยๆนะครับมื้อนี้ เห็ดยังหนึ่ง
เบิ่งเขาดงจ้ะ
แก่แล้วบ่นี้
แก่แล้วพี่น้อง
เห็ดเสือใดนะครับเนาะ จักดอกอยู่นี้
ห้าดอกจ้ะ ดอกหกคนหลุมอยู่
ไปครับไป
โอ้พี่น้องพี่อีกดอกนึง7ดอก จ้ะ
ดอกหนึ่งเห็นบ่
ตัวนี้เพิ่นเปื่อยจ้ะดอกนี้เนาะ โอ้ยดอกนี้ก็บ่ได้พี่น้อง
มาเอาผีบัน ครับ ดอกนี้งามแฮง เห็ดเสือนะครับ ตานี่ครับเหมือนเดิมคือเมื่อวานนี่แหละครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้องแกงก็ได้อยู่ได้นะน้องหนึ่ง
แข็งอยู่พี่น้อง
แต่ผมมาแกงก็ไปแกงคือกันอยู่ครับดอกบานก็ได้ ดอกบานแล้วมาจูมพี่น้องเห็ดหยังน้องหนึ่ง
เพิ่งเขาดุงจ้ะ
เมืองทองขาวบ่ใช่ละ เนื้อขาวอยู่นะครับ เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งดำจ้ะ
ดำอีกครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ มาเอาหมองเก่าเมื่อวานนี่ครับนี่ อีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งดำ นะครับอีกดอกหนึ่งกำลังงะงามๆครับ นะเห็ดผึ้งดำแล้วมาเอาเห็ดหยังหนึ่ง
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ
จูมงามเลยนะครับเนาะ
ขาหักใหม่บ่
บ่มีดใหญ่เนาะ
บ่มีค่ะ
ครับสามจูม
สามจูมจ้ะ
เห็ดหยังหนึ่งคือแมงเจาะ
เห็ดผึ้งเขาสีชมพูจ้ะ
เห็ดหยังหนึ่งหมดคือมากินคักจิ
เขาสีชมพูพี่น้อง
แสบบ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องดอกจูมเพิ่นนะครับแม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องสองดอก
ปากขาวเลย
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพอร์เฟกต์ขนาดมันบ่น้องหนึ่งดอกนี้
สวย
พี่น้อง จักดอกหนึ่ง
สองดอกจ้ะ
เห็ดผึ้งเขาสีชมพูครับ
เอาจ้ะเห็ดผึ้งขาขนจ้ะ ดอกหนึง นั่นพี่น้อง ดอกหนึงจ้ะ เห็ดผึ้งขาขน
เห็ดแดงหนาพี่น้อง บางหม่องเสิร์นเห็ดแดงกอเลยครับนี่ แต่ว่าดอกมันบางกว่าเห็ดกอนะครับเนาะ แดงหนา ครับพี่น้องเห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งเขาจ้า
ขาวดงบ่
จ้ะ
โอ้ท้องยังขาวๆอยู่ครับ มีผลอีกดอกหนึงนะครับเอาดอกน้อยก้อนบ่น้องหนึ่ง
จ้าดอกน้อยก่อนจ้ะ
มีหดเลขเด้อพี่น้องบ้านนี้ทั้งหลังเห็ด ทองขาวบ่ โอ้ตัวนี้ออกเหลืองแล้วครับบ่เป็นหยังใดคือเก่าอีกดอกหนึ่งพี่น้องกำลังสวยๆเลย เพิ่นเข้าดง พี่น้องอีกดอกหนึ่ง คลิปมื้อนี้วันที่18ได้ครับมื้อนี้อาทิตย์ที่18กรกฎาคม2564นะครับ เมื่อวานก็เก็บอยู่ครับเจอมื้อนี้ มาซ้ำหม่องเก่าครับ นี่อีกครับยังมีจูมอยู่ครับ คิดว่ามันไหวบานเบิดเลยนะครับเนาะ นะครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง จูมสวยๆ
เห็ดผึ้งข้ามจ้ะ ผึ้งเขาแค้นจ้ะดอกนึง น่าจะเห็ดละโงกขาวจ้ะ สองไข่
ไข่
มีอีกจ้ะ จ้ะอีกสองไข่ เอาจ้ะเห็ดผึ้งเขาสีชมพูบัดนี้
เห็ดเผิงที่แซ่บที่สุดครับ
แล้วก็เห็ดผึ้งขาเตี้ยอีกจ้ะดอกหนึง น้อยๆ เอาจ้ะเห็ดผึ้งเขาแค่อีกดอกหนึงจ้ะ เห็ดผึ้งดำ โอ้ย
แล้วเห็ดเผิงขาวดงครับบาน เผิงขาวดงมาหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะจุ่มๆเลยจ้ะ
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดย่างหนึ่งหนึ่ง
เขาดงจ้ะลูกลาเพิ่น
เห็ดย่างหนึ่งหนึ่งบาน
เพิ่นเขาแค้นจ้ะ ดอกนึง เอาจ้ะเห็ดผึ้งขาลายดอกหนึ่งจ้ะ
ผึ้งแดงขาลาย
เอาจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ ไม่ทับหัวไว้พี่น้องก็เลยย่างอย่างสิ เอาจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ สวยๆเลยจ้า
ยังอีกครับยังอีก
เอาจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะตัวนี้ นี่ดอกน้อยเพื่อนน้ำ จูม
จักดอกหนึ่งจุ่ม
จุ่มนี่5 ดอกจ้ะ
พี่น้องใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เอานะจ้ะเห็ดผึ้งเขาแค้นจ้ะ จุ่มๆเลยจ้ะ เอาจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงอีกจ้ะ โอ้ย สวยๆเลยเด้อจ้ะ เอาจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ เอาจ้ะพี่น้องอีกดอกหนึงจ้ะ
ครับสวยๆครับแมงจ้อน้อยหนึ่ง
เอาจ้ะเห็ดผึ้งดำจ้ะ จุ่มๆเลยจ้ะ เอาจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ อึ๊บ พี่น้องเห็ดกอจ้ะ อ่ะ พี่น้องเห็ดผึ้งแต่จ้ะ สองดอก
มึงทองมันเบิ่งแนวใด อ๋อแม่นอยู่ครับ
อ๋อจ้ะขาลายอีกจ้ะ
มีจักดอกหนึ่ง
สี่ดอกจ้ะ อ๋อจ้ะมีดอกนึง อีกพี่น้องใบตองตรงนั้นโอ้ย หกดอกตัวนี้พี่น้อง นี่ อีกจ้ะมีอีก อ๋อจ้ะนี่ ดอกสวยๆ อ๋อจ้ะเห็ดผึ้งดำสองดอกจ้ะบัดนี้ อ๋อจ้ะเห็ดผึ้งแต่จ้ะบัดนี้ อ๋อจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งแต่จ้ะเบิ่งในจ้ะดอก แกงนี่แซ่บเลยจ้ะ น้ำกึดๆอ๋อจ้ะเห็ดผึ้งหอมจ้ะดอกสวยๆขาพี่น้อง เอาจ้ะอีกดอกหนึงหมู่เพิ่นจ้ะ หอมคือกัน
ผึ่งหอมอีกดอกหนึ่งพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยนะครับน้องพี่น้อง ค่อนข้างสิมื่นครับ
อ้าวพี่น้องจ้ะเห็ดผึ่งขาลาย มองเดียวจ้ะ ตัวนี้เป็นแฝดอีกแล้ว อ๋อจ้ะขาลายพี่น้องโอ้จะเป็นงามคัก
เอาของหน่อยแล้วมาเอาของใหญ่มัน
นี่ ต้นนี้เอาใหม่ออกได้พี่น้องเอ้ย
ครับดอกเห็ด
ขาเพิ่นอยู่พี่ ปุ่นจ้ะ ไปเอาเห็ดละโงกบาดนี่ อ้าวพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกจะมันหลีคัก อึ๊บ
เห็ดละโงกและเห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งหอมพี่น้อง หาหมองใส่เอาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้
มีอีกจักดอก
จ้าเห็ดผึ้งหอมมีอีกหลายดอกจ้ะ แซ่บแท้ได้พี่น้องเห็ดผึ้งหอมนี่ โอ้ย ดอกเพิ่น
ใช่อีก
พี่จ้ะ เอ้ย พี่อีกดอกนึง
บ่เห็นนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจังเปลวอีกครับ นี่ครับ
เอาจ้ะ
เบิ่งชัดๆกันไปเลยครับเนาะ พอดีเราไปปิดคลิปกันครับ เบิ่งเห็ดกันครับมื้อนี้ มีเห็ดหยังแน่หนึ่ง
เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดผึ่งสีชมพูเห็ด ผึ่งรวมเห็ดผึ่งเขาจ้ะหลายผึ่งจ้ะพี่น้องหมานพี่น้องมื้อนี้หมานแห้งพี่อีกตาหนึงจ้ะ
ตัวนี้เห็ดเสือนะครับเนาะ
ตัวนี้เชื่อเห็ดจ้ะพี่น้อง
มากับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อนวันที่18นะครับ
มื้อนี้วันที่18จ้า บ่เมื่อยเลยพี่น้องมื้อนี้หมานแห้ง
อาทิตย์ที่18กรกฎาคมนะครับ2564นะครับเนาะน้องหนึ่งบอกกับพี่น้องนี่
สวัสดีเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเอาคลิปหน้าจังพอกันใหม่เนาะจ้าเนาะ
ครับ ไปพี่น้องไปคุยกันบ้าน นี่นะครับพี่น้องเฮ็ดของเฮาครับ วันนี้พูนตาครับมื้อนี้ครับมาทานเก่าครับ มาทานวินวินคนหากินแหลกคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาละครับคลิปนี้พิกัดที่มากับภูจองหม่องเก่าครับ มาบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขี่รถมาวัดสำนักสงฆ์พระลานแอวคันล่ะครับ ก็ถ้ามอไซค์นั่นขึ้นมาฮอดตีนเขาอยู่ครับ แต่ว่าถ้ารถกระบะรถปิกอัพนั่นก็จอดไว้วัดนะครับย่างขึ้นมาประมาณ2 กิโลครับ ดัน3พักครับพี่น้องจังฮอดครับ ถ้าว่าสะดวกพ่อพี่น้องก็เบิ่งเอานี่แหล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งคลายเครียดในช่วงโรคภัยไข้เจ็บมันยังรุนแรงอยู่ช่วงนี้นะครับเนาะ เบิ่งไปซะก่อนมีโอกาสให้โรคมันเซาซะก่อนจังพ่อพี่น้องจังมาหากินข้าวปลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจพ่อแม่พี่น้องเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ผู้ติดตามอยู่แล้วขอขอบคุณนะครับเนาะสำหรับผู้เขามาเบิ่งใหม่ก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับช่องวินคนหากินแหลกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็พยายามถ่ายมันชัดที่สุดครับเพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องฮู้จักเห็ด ใหม่ๆนะครับผู้ที่บ่ทันเคยฮู้ครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ